ตอนนี้ครอบครัวติดโควิดต้องทานอาหารเสริมตัวไหนดีตัวเองยังไม่ติดก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่าครอบครัวไหนที่ติดโควิดเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดามากยิ่งในตอนนี้เชื้อโควิดเนี่ยได้เขาเรียกว่าเบาบางจางคายลงและฤทธิ์ของเขาน้อยมากเลยนะคะไม่ได้มีส่งผลอะไรกับร่างกายเยอะแต่เพื่อกันเหนียวก็คือว่าถามว่าทานตัวไหนเบต้ากลูแคนนี่แหละดีที่สุดเพื่อนๆเพราะเบต้ากลูแคนเนี่ยอย่างที่เนบอกเขาสามารถสื่อสารร่วมกันกับ เม็ดเลือดขาวได้เนาะสื่อสารกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยมีประสิทธิภาพอัดฉีดแข็งแรงได้เลยนะคะก็คือใช้เบต้ากลูแคนได้เลยในระหว่างนี้ง่ายดีไม่ต้องไปหาอะไรเยอะแยะ อัดเบต้ากลูแคนเข้าไปเลยและคนที่ติดโควิดแล้ววิธีการก็สามารถทานเบต้ากลูแคนได้คนที่ยังไม่ติดก็ทานได้เพราะจริงๆแล้วร่างกายของคนเราเนี่ยถ้าระบบภูมิต้านทานแข็งแรงนะคะภูมิต้านทานที่แข็งแรงเนี่ยเขาก็จะมีตัวช่วยในร่างกายของเราอย่างที่เนคเคยบอกเสมอว่าเรามีภูมิคุ้มกันของร่างกายโดยธรรมชาติอยู่แล้วก็คือตัวเม็ดเลือดขาวเนาะเรามีจุลินทรีย์ในร่างกายทั้งดีและไม่ดีเมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้อาหารขยะกับเขาจุลินทรีย์ตัวไม่ดีเนี่ยเขาก็จะแข็งแรงเราก็อาจจะเป็นโรคนู้นโรคนี้โรคนั้นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีฝั่งตัวดีเยอะๆซึ่งอาหารที่จะเสริมฝั่งตัวดีก็ เบต้ากลูแคนเนี่ยทำให้ตัวดีเนี่ยเพิ่มขึ้นซึ่งสารสกัดที่ร้านเนี้ยที่ขายมีคนถามมาว่าปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนกลัวปัญหาเรื่องไตเรื่องตับเนี่ยจะบอกให้นะคะว่าสารสกัดที่แนะนำเนี่ย กินระยะยาวเนี่ยไม่ได้มีผลทำให้ไตตับพังไตพังแต่ว่าทานไปเพื่อฟื้นฟูตับให้ดีขึ้นไตให้ดีขึ้นทำให้ทุกอย่างกลับมามีระบบที่เป็นสมดุลเนาะระบบสมดุลก็คือระบบที่แข็งแรงเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กๆอะค่ะเพื่อนๆนอกจากเบต้ากลูแคนแล้วนะคะที่ช่วยดูแลระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยจะบอกให้ทำไมเราต้องมีฮอทอนโคเอนไซม์ Q10 ทำไมเราต้องมี NRF2 NRF1 สมุนไพรเถาวัลย์เปรียงหรือว่านู่นนี่นั่นทำไมเราต้องมีเกลือดำเนี่ยจะยกตัวอย่างให้แบบนี้นะคะว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีระบบหลายหลายระบบเนาะมันไม่ได้มีระบบเดียวถ้าเรื่องระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยเบต้ากลูแคนเขาช่วยได้โดยตรงเลยแต่ถ้าวันนี้เราต้องการจะฟื้นฟูตับซึ่งการฟื้นฟูตับเนี่ยการใช้ NRF2 ไปฟื้นฟูแล้วก็กระตุ้นให้เกิดกระบวนการขับพิษที่เป็น automatic ของเขาก็คือการฟื้นกลับคืนมาสู่สมดุลเนี่ยในระยะยาวการทาน NRF2 เนี่ยจะช่วยทำให้ DNA ของเรากลับมาเหมือนเดิมการกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยมันเหมือนกับการย้อนกลับไป14อีกครั้งอะค่ะซึ่งอาหารเสริมเนี่ย กลุ่ม anti aging นะทุกคน anti aging เนี่ยคือการชะลอ แต่กลุ่ม Nutrigenomic ที่ NRF2 และ NRF1 ทำได้ก็คือการย้อนวัย ย้อนวัยเนี่ยประเทศไทยกำลังศึกษาเรื่องมณีแดงในหนูทดลองในหนูอยู่นะคะ แต่ว่า NRF2 เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ทดลองในคนแล้วประสบความสำเร็จมาแล้ว ทีเนี้ยอันนี้คือหลักการในการที่จะย้อนวัยเนาะย้อนเซลล์กลับไป หลักการมันคือแบบนี้ แต่วิธีการเนี่ยมันจะต้องอาศัยระยะเวลา แล้วก็อาศัยความต่อเนื่อง แล้วก็อาศัยปริมาณที่เพียงพอมีอยู่ท่านหนึ่งนะเล่าให้เนฟังว่า ซื้อเบต้ากลูแคนไป1กระปุก ทานวันละ1แคปซูล แล้วไปตรวจร่างกายแล้วกังวลว่าจะเป็นมะเร็งแบบนี้เนาะเนจะบอกแบบนี้นะคะว่าการคุณอาคะลมเอาเก็บอันนี้หน่อย เนจะบอกแบบนี้นะคะ ว่าการทานสารสกัดเนี่ย การทานสารสกัดเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับวันนี้เราบกพร่องเนาะมันมีการทานเพื่อป้องกันกับการทานเพื่อแก้ไข แก้ไขก็คือยกตัวอย่างสมมุติเราเป็นหนี้อยู่1 ล้านบาทเนาะแล้วเราใช้หนี้วันละ1 บาทเนี่ย เมื่อไหร่หนี้เราจะหมดใช่ไหมมันก็เหมือนเวลาที่ร่างกายเราบกพร่องอยู่ แล้วเรากินสารสกัดเนี่ยวันละ1แคปซูล แล้วเมื่อไหร่เรา จะหายใช่ไหมเมื่อไหร่มันจะสมดุลกันในความบกพร่อง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูแลระบบร่างกายมันต้องยึดหลักความเป็นจริงด้วยนะมันต้องให้สมดุลกันด้วย แต่ถ้าวันนี้เราดูแลอาหารเป๊ะเขามาดูแลอาหารเป๊ะคือหลักการการกินอาหารคือการหยุดพิษ ไม่กินอะไรที่ร่างกายอักเสบเลย ถ้าเราทำได้ระดับนั้นเนี่ยเราเสริมสารอาหารเราไม่ต้องเสริมเยอะได้ค่ะ แต่ในทุกวันนี้เราดูแลระบบอาหารการกินไม่เป๊ะเนาะบางทีเรากินอาหารนู่นนี่นั่นที่ไม่ได้ทำเอง เราไปซื้อเขากิน เราไม่ได้ออกแบบอาหารเองอย่างเงี้ย อาหารบางอย่างเนี่ยถ้าสมมุติว่ามี วัตถุปรุงแต่งที่เป็นของเทียมเนาะน้ำตาลเทียม ไขมันเทียม หรือแม้แต่อาหารแปรรูปที่เป็นแป้งแปรรูป หรือเนื้อสัตว์แปรรูปพวกนี้จะมีผลทำให้ไปลดภูมิต้านทานของเราทั้งหมดเลยค่ะ เหตุผลที่ทำไมคนเราถึงป่วยถึงติดเชื้อกันง่าย มันเริ่มมาตั้งแต่เด็กและที่เรากินนมวัวอย่างที่เนเคยเล่าเสมอ เพราะฉะนั้นการเสริมภูมิต้านทานเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะกินเยอะไปนะคะ เพราะว่าถ้าเรากินเยอะเราจะไม่ป่วยค่ะ แต่คนที่ป่วยอยู่เนี่ยคือระบบภูมิต้านทานต่ำเนาะ นะคะเดี๋ยวสรุปก็นั่นแหละสรุปว่า ทานเบต้ากลูแคนได้เลยสำหรับครอบครัวที่ติดโควิด แล้วคนที่ยังไม่ติดก็ทานป้องกันไว้ได้นะคะ